มีนิออนอิสรา แล้วก็คุณฉัตรชัยเป่งพาณิชย์ ไปประกวดนางนพมาศท่าน้ำนนท์นะคะ
อืม
พอลงเวทีมานักข่าว แล้วก็กันตนาบางใหญ่ก็มาถ่ายรูปมาสัมภาษณ์มาอะไรอย่างเงี้ย
เขียนเอาเหรอ อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไปนอน ป้ายรถเมล์ตรงหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ไม่มีที่นอน นอนอยู่สองสามคืน
ครับ
แล้วลูกเขยยายหนูก็เอาตังมาให้กลัวยุงกัดให้ไปซื้อยากันยุงมาจุด
ครับ
แล้วเราก็มาดูตรงนี้หาหาที่อยู่เจ้าตั้มถามเจ้าตั้มว่าไม่มีใครอยู่ก็เลยมาทำเพิงอยู่
ครับ
เสร็จแล้วเจ้าของที่เขาก็มาไล่
ครับ
ที่ตรงนู้นแต่ที่ตรงนี้ไม่ใช่ของเขาเขาก็มาไล่
ครับ ครับ
เขาไปจ้างเทศบาลมาไล่ ก็เลยต้องรื้องั้นมาปลูกตรงนี้ แล้วพี่นอมน้องพี่หนูอ่ะเขาบอกว่าอยู่ได้ ให้ป้าอยู่คนสุดท้ายไม่ให้ใครเข้ามาอยู่แล้ว ก็ทำความสะอาดทำอะไรให้เขามั่ง ก็ลำบากฝนตกมาก็รั่วหมดนอนไม่ได้เลยอ่ะ รื้อตรงนี้ไปปลูกตรงนั้น
ก็อยู่มาปีกว่าแล้ว
ลำบากมาก ปีฝ่าอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ในอดีตเคยเป็นนักแสดงร่วมกับดาราดังๆด้วย
ค่ะ
แสดงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องอสูรกายอ่ะ
คู่กับใครครับ
มีนิออนอิสรา แล้วก็คุณฉัตรชัยเป่งพาณิชย์
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ใครอีกไม่รู้จำไม่ได้นะ
ก็ไปเข้าวงการได้ไงฮะ
ไปประกวดนางนพมาศท่าน้ำนนท์นะคะ
อืมอืม
ก็ได้รองอันดับหนึ่ง
ครับ
พอลงเวทีมานักข่าวแล้วก็กันตนาบางใหญ่ก็มาถ่ายรูปมาสัมภาษณ์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชวนเข้าวงการ
ครับ อืม
แสดงอยู่แค่สามเรื่องเองก็เลิกอะค่ะ
ครับ อืมแล้วชีวิตหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างฮะ
ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ หลังจากนั้นก็ เอ่อไปนอนไปนอนโรงพยาบาลว่าโดนงูกัดพอหลังจาก จากงูกัดแล้วก็ไปบวชชี
อืม
เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ปีห้าห้าก็ไปทำงานที่สมุทรปราการ
ครับ
แล้วก็ไปได้แฟนใหม่
ครับ
ชื่อคุณชลิตแสงอุทัย
ครับ
แกก็มาป่วยปีหกสามเป็นมะเร็งแกขับรถบรรทุกนั่นแหละก็ติดรถแกไปด้วย
อืม
แล้วแกก็มาเสียชีวิตวันที่สี่ที่สี่ตุลาปีหกหก
ครับ
ก็เลยต้องกลับมานี่ไม่มีที่อยู่ แล้วก็มาได้ตรงนี้อยู่เนี่ย กว่าจะได้อยู่ตรงนี้ก็ลำบากมาก
เป็น เป็นเพิงปลูกเป็นเพิง
บุกเป็นเพิงไปเก็บป้าย เก็บป้ายที่เขาติดติดเอามาทำหลังคา มุงข้างฝา
น้ำไฟก็ไม่มี
น้ำไฟไม่มีไปเข้าตลาด เมื่อก่อนนี้เงินเยอะมากเลย
ได้ค่าตัวอะไรตอนนั้น
ได้เป็นหมื่นนะ ได้เป็นหมื่น
ถือว่าเยอะนะตอนยุค
เยอะ
จากจากชีวิตตรงนั้นนะปัจจุบันมามาอยู่ตรงเนี้ยเรา
เมื่อก่อน คือแย่มากๆเลย ชีวิตตรงนั้นจะดีฝ่า แต่ก่อนมีบ้านมีรถมีพี่ญาติพี่น้องพ่อแม่ เดี๋ยวนี้ไม่มี ญาติพี่พี่ชายก็ไปอยู่บ้านเมียเขาก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน พี่สาวก็หายสาบสูญไป หายสาบสูญไปตั้งแต่ปีห้าสอง ให้ตังไปเสียค่าไฟที่บางใหญ่ หายไปเลยจนปัจจุบันนี้ไม่เคยเจอ
ไม่ไม่มีใคร
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ